รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล
เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนรอคอยนะคะว่าแหมเมื่อไหร่จะถึงวันอาทิตย์นะจะได้เจอกับท่านอาจารย์เปิ้ลสักทีนะคะสัปดาห์ที่แล้วพูดเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าสาวพอดูอายุที่เรียกว่าสาวปุ๊บ <sighs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะเรียกว่าอะไรดีนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านอาจารย์เปิ้ลต่อดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเราไม่สาวเราก็คือแก่
น่าจะ <laughs> ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาของการแบบสะเทือนใจนิดนึงนะคะ <chuckles> สำหรับคำนี้
ใช่ พอแก่แล้วแบบ โอ้ย ผู้หญิงทุกคนก็จะกังวลเนาะ ไม่มีใครอยากแก่ค่ะ
อืม
ทุกคนก็รักสวยรักงามอยากจะคงความสาวไว้ แต่มันก็เป็นธรรมดาโลกอ่ะ มันก็เป็นสัจธรรมเนาะ
จริง
มันเกิดแก่เจ็บตายอ่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะนั้นเราก็ปล่อยวางจากมันเถอะ เนาะ
<laughs>
เนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดีกว่าแล้วเราจะได้ปล่อยวาง เราจะปลงนะ ว่าเราแก่แบบไหน
<chuckles>
ในพจนานุกรม คือต่อเนื่องนะคะ จากหมอบัตเลเนี่ย ถ้าเป็นสาวเขาแบ่งช่วงอายุเอาไว้ให้อ่ะ
อืม
อันนี้เข้าใจว่าที่เขาไม่แบ่งช่วงอายุน่ะ เดี๋ยวกลัวสะเทือนใจหนักไง
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ว่าเราอายุเท่านี้เราจะแก่ไปประมาณไหน แต่ว่าเขาก็รวบรวมคำว่าแก่เอาไว้ค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราพิจารณากันเอาเองเนาะ ว่าเราเป็นแก่แบบไหนดีกว่านะคะแล้วก็แก่คำว่าแก่ที่เขารวบรวมมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีไม่ใช่แค่บอกอายุอย่างเดียวเนาะ มันก็สัมพันธ์กันกับอาชีพนะคะ หรือว่าวัฒนธรรมประเพณีของไทยด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มีคำว่าอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
คำแรกแก่กล้า
อืม
แก่กล้าเนี่ย อาจจะไม่ได้ดูที่อายุอย่างเดียวละ ถูกไหมคะ แก่กล้าเนี่ยนิยามหมายถึงแก่กล้าหาญ หมายถึงเป็นคนที่มีอายุแล้ว แล้วก็มีความกล้าหาญร่วมด้วย
ค่ะ
นะคะอันนี้
ดูดีอยู่นะคะดูดี
เห็นไหม ถึงได้บอกไงแก่เนี่ยไม่ต้องระบุช่วงอายุเถอะ
อือๆๆๆ
เดี๋ยวมันจะช้ำใจเนาะแต่เพราะว่าแก่ก็มีคุณประโยชน์มากมาย
ค่ะ จริง
ถูกไหม
ค่ะ
นะคะ อ่ะ ต่อไปแก่กู
หือ
แก่กูแปลว่าเจ้าเอามาให้แก่ข้า เอามาให้แก่กูอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเป็นคำบุพบทอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้มีคำว่าแก่ปรากฏอยู่ในความหมาย มันก็ไม่ได้แปลว่าชราอย่างเดียวนะคะ
อืม
ถ้าแก่เขาก็คือเอาไปให้เขา
ค่ะ
เหมือนนำไปให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคำบุพบท แก่คู่ แก่คู่แปลว่าเจ้าจงไปอยู่กับคู่เถิด
<chuckles> อ๋อ
เหมือนแบบสิ่งของเหล่านี้จะเอาไปให้แก่คู่ของเจ้าเถิด นำไปแก่คู่นะคะ มีแก่กู
ค่ะ
แก่เขา แก่คู่ แก่คน
อืม
ก็เอาไปให้คนนั้น จงเอาของไปให้แก่คนนั้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของคำบุพบทเนาะ ต่อไปแก่คร่ำคร่า คำนี้เคยพูดถึงไปแล้วนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็คือ คนหรือสัตว์ก็ได้อายุมากยืนนาน เรียกว่าแก่คร่ำคร่าเต็มทีแล้ว
อืม
นะคะ แต่ไม่ระบุอายุเนาะ
ค่ะ
นะเรียกว่าแก่คร่ำคร่า แล้วก็จะมีแก่งกงัน
อืม
แก่งกงันนี่คืออายุยืนนาน
ค่ะ
แก่งกงัน แล้วก็อาจจะมีลักษณะของตัวสั่นเข้ามาร่วมด้วยเนาะ
อืม
ตัวสั่นเล็กน้อยแล้วว่างกงันนะคะ แก่โงกเงก คือแก่ไม่มีแรงเดินค่ะ
อืม ค่ะ
โงกเงกไปมา อันนี้น่าจะ แก่มากละนะคะ
อืม
แก่งอก
<chuckles>
เอางอกมา
ค่ะ
พองอกนี่นึกถึงอะไร
<chuckles>
ผม ถูกป่ะ
แก่ <chuckles>
แก่งอกเนี่ยก็คือผมเริ่มขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มีผมขาวทั้งหัว
อืม
ต่อไปแก่งง ก็คือแก่แล้วก็หลงลืมไป นึกอะไรไม่ค่อยออก อันนี้เราก็เป็นนะเนี่ย แก่งงอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
เป็นทุกวัน
อือๆ
แก่งงเงง เมื่อกี้งกเงกเนาะ อันนี้งงเงง
ค่ะ
งงเงงนี่คือ
น่าจะ ไม่มั่นคงไหม
คนแก่ไม่มีกำลังยืนขึ้นไม่ตรง
อืม
นะ งงเงงจะล้มไปนะคะ
ค่ะ
แก่งันงก
อืม
คือคนแก่ตัวสั่นงันงก
อืม
อาจจะแบบทำอะไรอยู่ แล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตื่นเต้นไปก็จะตัวสั่นงันงกไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แก่งมงาย
<chuckles>
เอ๊ะ คนสมัยนี้จะเป็นเยอะไหม คนแก่ตามืดมัว
ไม่ต้อง <chuckles> ค่ะ
ไม่มองไม่เห็น
อืมๆ
เอามือไปงมคลำอะไรอย่างเงี้ย คือความหมายแต่เดิมอ่ะเขาไม่ได้ปรุงแต่งมาก
ค่ะ อืมๆ
งมงายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบความเชื่อหรือว่าจิตใจอะไร แต่หมายถึงแบบตามืดมัวมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็เอามือคลำไปทั่ว อันนี้คือแก่งมงาย
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันคำว่างมงายของเรานะมีความหมาย ในเรื่องของความเชื่อเนาะ
ใช่
เชื่อมาก
จริง
เชื่อแบบไม่มีวิจารณญาณแบบนี้นะคะ
อืมๆ
ต่อไปแก่งอม
ค่ะ
เอาคนแก่ไปเปรียบกับผลไม้ที่สุกงอม
อาๆ
สุกงอมเต็มที่แล้ว แก่งอมนะคะ แล้วก็มีแก่งอม
ค่ะ
ถ้าแก่ง่อมคือคนแก่จนหลังโกง ตัวก็ซูบผอม
ค่ะ
นี่เรียกแก่ง่อม นะ แก่งุย
อืมอันนี้ไม่คุ้น
นี่ไม่ค่อยเคยเจอนะ จะไม่ค่อยได้ใช้ละ ก็คือคนแก่จนง่วงงุยหลงลืมสติไปบ้าง มีอาการหลงลืมเข้ามานะ
ค่ะ
เรียกว่าแก่งุย
อืม
นะคะ แก่เงอะ
อืมเง้อๆโง่น
อันนี้ ใช่ คนแก่จนหลงเงอะงะเหมือนคนบ้า
ๆค่ะ
นะคะ แก่จะตาย
<chuckles>
คนแก่มากอ่ะ
ค่ะ
จนเกือบจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะ อันนี้ก็นำไปเปรียบได้แบบว่าแก่จะตายอยู่แล้วยังพูดโกหกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคำว่าเนาะ
อืม
แก่จัดค่ะ
ค่ะ
แก่จัดนี่เอาไปเปรียบกับผลไม้เหมือนกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
คล้ายๆแก่เมื่อกี้นี้ที่เรานำไปเปรียบกับผลไม้แก่งอมใช่ปะ
อือฮึ
อันนี้แก่จัดนะคะ แก่เจียนตาย
อืม
คนแก่มีอายุมากเกือบจะสิ้นชีวิตแล้ว เรียกว่าแก่เจียนตายนะคะ
ค่ะ
ส่วนแก่ชราก็คือแก่เต็มทีละ
อือ ๆ
ปีนี้เราแก่ชราลงหนักหนา
อือฮึ
แก่มากแล้วนะคะ ส่วนถ้าเป็นแก่วัน แก่วันก็คือเกิดได้หลายวัน
ค่ะ
แก่สุก ก็เอานำไปเปรียบกับผลไม้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
แก่สุก
ค่ะ
ลูกไม้นี่แก่สุก ทีเดียวนะคะก็คือสุกไปคาต้นเลยนะคะ
อืม
แก่สมควร
ค่ะ
ก็คือพร้อมทุกอย่างละ ฟันก็หักหัวก็งอก
อืม
หนังก็เหี่ยว ร่างกายก็คร่ำคร่า
ค่ะ
นี่คือแก่สมควรนะคะ
อือฮึ
อายุก็มากแล้ว <laughs> อย่างนี้
อืม
คือพร้อมเป็นคนแก่โดยสมบูรณ์นะ
อือ ๆ
แล้วก็แก่ออดแอด ก็คือแก่แล้วก็ป่วยด้วย คล้ายๆบ่นออดแอดอะนะคะ
อือฮึ
แล้วก็แก่อดทนค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดีไหม คนแก่ที่ทำงานแบบอดทน ไม่เขาบอกว่าคำนิยามบอกแก่อยู่นานไม่ใคร่ตายง่าย
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเราอดทนนะ เราจะไม่ตายง่ายนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรวบรวมคำว่าแก่ค่ะ ไม่ระบุช่วงอายุค่ะ
ดีค่ะ แต่ก็สะเทือนใจทุกคำอยู่ดี
พิจารณาเอาเอง
<chuckles>
ใช่ เดี๋ยวลองพิจารณากันว่าเราเป็นแก่แบบไหนเนาะ
ค่ะ
เราอาจจะเป็นแก่ยังไงอะ พี่นิตา
<chuckles>
เราหลงหลงลืมลืมมะ ถ้าเราหลงลืม แต่เราไม่บ้าเราก็ไม่เงอะนะ เราอาจจะแค่งุย
อา <chuckles>
นะ
แต่ว่าเด็ก ๆ ก็หลง ๆ ลืม ๆ ได้นะคะ
ใช่ แต่เด็กเขาอายุยังน้อยไง ถ้าเทียบอายุใช่ปะ
อืม
แต่ถ้าแบบเนี่ย วัย40ขึ้นอย่างเราเนี่ยก็คงแก่แล้วล่ะ แต่ว่าเราแบบจะแก่แบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับอาการเราเนาะ
ค่ะ
หัวเรางอกหรือยัง ฟันเราหักหรือยัง เราถ้าอย่างนั้นเราอาจจะยังไม่ถึงแก่สมควรเนาะ แก่สมควรนี่น่าจะ
<chuckles> อ้าว <chuckles> เอาจริง ๆ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ ที่เห็นแบบอายุคนสาวแบบแค่นี้เหรอ <chuckles> รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย
พอแก่นี่เยอะเลยนะ
ใช่ๆ
ไม่พี่นิตา
ๆ
อย่างเราเราเรียกว่าแก่อดทน
อื
เพราะเราทำงานไม่หยุด
ม <chuckles> น่าจะเป็นอย่างงั้น <chuckles> ค่ะ
ให้กำลังใจตัวเอง
โอเคค่ะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่าจะสาวจะแก่ขอให้มีคุณภาพแล้วกันนะคะ
ให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าวันนี้นะคะ ถ้าเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนี่จะสะเทือนใจหนักไปกว่าเดิม พยายามจะหยุดอายุตั้งแต่ 18 ไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องไปตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดา นี่เราเริ่มมีนิสัยของคนมีอายุ ไม่ใช่คำว่าแก่ คนมีอายุเหมือนกัน
นิดนึงผ่านโลกมาเยอะ
ค่ะ โอเค
ใกล้จะเปิดเทอมเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ น้องๆคนไหนที่ยังตัดสินใจอยู่นะ มาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของอาจารย์เปิ้ลได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ เราไม่ต้องสนใจ TCAS เลย น้องๆเดินเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาสมัครแล้วก็มาเลือกดูว่าอยากจะเรียนสาขาอะไรนะคะ ถ้าที่คณะของอาจารย์เปิ้ลก็คือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ภาคมนุษยศาสตร์แล้วก็ภาคสังคมศาสตร์นะคะ ก็จะมีทางสายภาษาค่ะ อย่างภาษาไทย ภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็รับเพื่อนๆชาวต่างชาติเข้ามาเรียนด้วยนะ ถ้าเข้ามาเรียนเราก็จะมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ ทั้งชาวจีนแล้วก็ฝรั่งด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีทางด้านการออกแบบค่ะ ทางด้านศิลปะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอล แล้วก็การออกแบบทัศนศิลป์ค่ะ ในเรื่องของ street art นะคะ ถ้าใครสนใจวาดวาดเขียนเขียน อยากเป็นนักศิลปะแล้วก็มาได้เลยค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีสาขาที่เกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็นิติศาสตร์ด้วยนะคะ ส่วนอีก2สาขากำลังจะเปิดในเร็ววันนี้ค่ะ ก็คือนาฏศิลป์และการแสดงแล้วก็การจัดการชุมชนนะคะ น้องๆคนไหนสนใจสามารถ โทรเข้ามาที่เบอร์อาจารย์เปิ้ลก็ได้ค่ะ 0982499751 0982499751 นะคะ หรือถ้าให้ง่ายกว่านั้นเลย ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็สามารถไปดูคณะแล้วก็สาขาวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะ หรือจะเข้ามาที่ Facebook ครูโซ่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ใน inbox ก็จะมีพี่ๆคอยตอบคำถามนะคะ ส่วนถ้าอยากเรียนภาษาไทยมาคุยกับอาจารย์เปิ้ลในเพจสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้เลยนะคะ มีเวลาตอบให้กับน้องๆทุกคนตลอดเวลาเลยค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี